สวัสดีครับแฟนเพจบก.เจี๊ยบพระเครื่องสยามไทยนักเลงพระคนโบราณครับ วันนี้เรามีสร้อยเงินนะครับ น้ำหนักหนึ่งร้อยเจ็ดกรัมครับ ความยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเซนนะครับ ความยาวอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดเซน เป็นลวดลายเป็นสร้อยเส้นใหญ่นะครับสร้อยเงินเส้นใหญ่นะครับน้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดกรัมนะครับ เป็นลวดลาย เป็นบ้องไม้ไผ่นะครับเป็นลายบ้องไม้ไผ่ที่หนานะครับห่วงพระสามารถใส่ได้ถึงเก้าห่วงนะครับ สามารถใส่พระถึงได้ถึงเก้าห่วงครับสำหรับ ท่านที่ต้องการแขวนพระ หลายๆองค์นะครับ แบบชนิดว่าพระองค์ใหญ่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อผมได้ครับ ลวดลายเป็นป้องใหญ่นะครับ สามารถแขวนได้พระถึงในเก้าองค์นะครับ เดี๋ยวให้ดูความยาวครับ ความยาวอยู่ที่ ความยาวของสร้อยเงินเส้นนี้อยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดเซนนะครับ สามารถแขวนพระที่มีน้ำหนัก องค์ใหญ่ๆได้เก้าองค์นะครับท่านใดสนใจครับติด ติดต่อทางไลน์หรือเบอร์โทรผมมาได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรและไลน์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับ